เจชื่อนาตยากาดำนะคะ แต่ก่อนทำงานกับโวขานั่นแหละ แต่ค่าแรงแสนจะถูกถูก เจเลยย้ายมาทำธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจน้ำปั่นเจนาตยาค่ะ บอกเลยว่าอร่อยแซ่บเวอร์
เจ๊ขอเหล้าขาวด้วยเจ๊
ยินดีต้อนรับสู่ข้อระพิมหากาพย์น้ำปั่นจากขุมนรก
เจ๊ผมขอเอ็มร้อยขวดหนึ่งเจ๊
ก็คือมีหูไว้คั่นสมองเลยบอกว่าเปิดร้านน้ำปั่นมาขอเอ็มร้อยกับเหล้าขาวคืออะไรเนี่ยโอ้ยแล้วก็สำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะคะ ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay ค่ะ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยว่าใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ ถูกกว่าเติมเองแบบ 100%เลยค่ะ แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
เจ๊ขอหมอลำหน่อยเจ๊
นี่คุณพี่นักมวยขาแล้วก็น้องกิ้งก่าที่เหมือนกับกบนั่นน่ะ
เฮ้ย
คือร้านน้ำปั่นเรายังไม่เปิดให้บริการนะคะ ดังนั้นใจเย็นๆนะคะ คุณพี่นักมวยขา อยากได้อะไรแทนน้ำปั่นไหมคะ คุณพี่ ขาย มาขายของค่ะ นี่ไงขายของเว้ย นี่ตายซะ
เจ๊ผมขอน้ำยาเฮ้ยหนึ่งที่
แล้วมันน้ำบ้าน้ำบออะไรวะน่ะ
ลาออกจากงานของโวขาดมาเปิดร้านน้ำปั่นก็เจอแต่ลูกค้าปัญญาอ่อนที่ตายเดี๋ยว
เจ ขอซื้อน้ำปั่นหน่อยเจ
อ่ะโอเค เดี๋ยวตายแล้วว่าแต่ซาต้าจะเอาอะไรเหรอจ๊ะ
ผมขอน้ำประปาปั่นหนึ่งที่ครับเจ้
หัวกูจะปวด เปิดร้านขายน้ำปั่นมันมาขอน้ำประปาปั่นโอ้
เนี่ยไปเจ๊เนี่ย
สลิมอย่าไปนะ มันอันตรายแถวนั้นนะลูกค้าเพี้ยนๆเต็มไปหมดเลย
เลือดมันร้อน เลือดมันร้อน
สลิม
เนี่ย
สลิม โอ้
ย
ย
เจ๊หมอลำเนี่ยเจ๊
ขายน้ำปั่นค่ะ ไม่ได้ขายหมอลำ แล้วก็คืออะไรเนี่ยมาขอหมอลำจากร้านน้ำปั่นเนี่ย โอ้ยสมองจะไหล ไหลเป็นสายน้ำ
ไหลเลยค่ะไหลเลยค่ะ ไหลเลยค่ะเมื่อกี้ใครขอให้ไหลนะโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่สอนมาให้ไหลเลยค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากนี้จะไม่พูดคำว่าไหลอีก
เนี่ยเลือดมันร้อนไหลอะไรนะคะ
ขอโทษ
ไหลเลยค่ะ
ไม่ได้พูดไม่คือไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำว่าไหล
ไหลเลยค่ะไหล ไหลเลยค่ะ
ด้วยศักดิ์ศรีของเจร้านน้ำจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกอะรับไปเลย
ไหลอ่ะ
น้ำเน่าปั่น
เจ๊ผมขอน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นทีหนึ่ง
เดี๋ยวนี่คือเจต้องเอาพริกกระเทียมน้ำตาลน้ำปลาไปปั่นในเครื่อง แล้วก็เทเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เธอใช่ไหมแล้วลูกค้าคนที่มาสั่งน้ำต่อจากเธอล่ะ
เฮ้ยเจ๊ทำไมแคนตาลูปผมรสชาติแปลกๆวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่แคนตาลูปจะรสชาติแปลกๆน้ำจิ้มซีฟู้ดกูทำไมมีรสชาติโกโก้ด้วยวะเนี่ยเจ๊มึงล้างที่ปั่นบ้างไหมเนี่ย
เอาน่ะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราต้องมาดักรอลูกค้าดังนั้นพี่มวยค่ะสนใจมากินน้ำปั่นเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงกระชากข้ามกำแพงแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้เจนแล้ว ไอ้เคนแล้วรวบจริง ไอ้เคนแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอีเจลาดับปั่นตายแล้วพวกเราถอย
ไม่ไหวแล้วลูกค้ามันชักจะเรื่องเยอะเกินไปแล้วมาดิสักบาทสบอสสักบาทสบอฮะ
เจนแล้ว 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 เจนแล้ว
อยู่นรกโบขาดมันก็กดราคาขึ้นมาบนบกก็เจอแต่ลูกค้าประสาทมันจะยี่จักบาทสบอจักบาทสบอพี่มวยค่ะจะไปไหนล่ะอีนี่ก็ไหลจังเลยเฮ้ย
ไหลเลยค่ะ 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 ไหล ไหลไหมคะไหลไหมพี่ ในป้อมไหลเลยค่ะนิดเดี
ไม่ไหวแล้วค่ะเปิดร้านวันแรกเจอแต่ลูกค้าอะไรก็ไม่รู้โอ้ยหัวดิฉันจะปวดเมนูปั่นดีๆมีเยอะแยะไม่กินไปกินเหล้าขาวไปกินนู่นนั่นนี่มันได้ที่ไหนอะเมนูดีๆเช่นถ่านปั่นอย่างเงี้ยขี้ตมปั่นอย่างเงี้ยอ๋อขี้ตม <laughs> เฮ้ย
ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรวะ
ขี้โคลน
อีกแล้วซาต้าเกมนี้แกก็มาอีกแล้วเหรอไม่ทราบว่าเกมนี้ต้องการอะไรปั่นอีกเลยคะน้ำประปาหรือเปล่า
งั้นผมขอเป็นน้ำตาปั่นแล้วเจ๊
โอ้โหน้ำตาปั่นได้เดี๋ยวรีดให้เจ๊จะรีดให้หมดเลยน้ำตาปั่นคิดได้ไงเดี๋ยวต้องใส่น้ำเชื่อมด้วยไหมฮะ
งั้นเจ้ผมขอหมอลำแบบปั่นใส่ไข่มุกแล้วก็น้ำเชื่อมหวานๆ
โอ้โหหมอลำปั่นใส่ไข่มุกน้ำเชื่อมหวานๆกวนตีน
เจ้ผมขอโทษ
มาได้เสียเดียวมันจะไปไหนฮะ
เจ้ผมขอโทษ
เจอลูกค้าแต่ละคนก็กวนทรีนทั้งนั้นเลยคนค้าขายทำมาแบบสุจริตนะหัดอุดหนุนกันซะบ้างสิฮะ
เฮ้ยเจ๊แกต้องการคนอุดหนุนมาเพื่อนมาอุดหนุนเจ๊
เอาเข้าไปสิ
เดี๋ยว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 
แกมาอุดหนุนเจ๊แกมา
เอาไปอุดหนุนเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุน
เดี๋ยว
ไว้เจ๊
เว้ย
อุดหนุนเจ๊อุดหนุน
เดี๋ยวเฮ้ย
อุดหนุน
อุดหนุนเป็นไงเจ๊ผมหาคนมาอุดหนุนให้เจ๊ได้แล้ว
โอ้ ขอขอบคุณสำหรับน้ำใจนะแต่มึงขโมยเก้าอี้กูไปด้วยเขาเรียกว่าอุดหนุนเหรอวะเนี่ย
เจ้ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจขโมยเก้าอี้
ฮะอ้าวเป็นมึงเองเหรอซาจ้า
แต่อย่างน้อยสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังดีกว่าทำงานกับโบขาดแล้วกันเราวะ
เจ๊ ขอหมอลำหน่อยจ้าหมอลำเดอดีโด
เดี๋ยว โอ้ ยสภาพกู
เดอดีโด
จะขายปกติไหมเนี่ย
เจ๊จ๋า
ฉีดเหรอ
มีผู้บ่าวปั่นไหมคะ
อะไรของเธออีกละโอ้ยจะไปมีผู้บงผู้บ่าวปั่นได้ไงอยู่มานานขนาดนี้ผัวเจ้ยังไม่มีเลย
หุยน่าสงสารเจ๊จังสู้ๆนะเจ๊เดี๋ยวก็มีคนตาถั่วเมาเจ๊เองอะ
เฮ้ยขอบคุณนะอ้อยที่ให้เดี๋ยวมันให้กำลังใจกูปะเนี่ย
กูว่าไม่น่าใช่
ช่วงนี้ลูกค้าน้อยอีกแล้วต้องเดินตามหาลูกค้า
นี่ไง
เดี๋ยวนะลูกค้าตีคอกันอยู่เหรอน้ำปั่น
เจ๊แกมาอีกแล้วเฮ้ย
อะไรนะ
ไหมคะ
ทุกคนเจ๊แกมาอีกแล้ว
น้ำปั่นสดๆ
โอ้
อุดหนุนอุดหนุน
ร้อนๆจ้า
น้ำปั่นนะ
อุดหนุน
เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้ว
อุดหนุน
อุดหนุนเจ๊อุดหนุน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อุดหนุน อุดหนุน
โอ้ถ้าคนจะมาอุดหนุนกันเยอะขนาดนี้เป็นครูไม่ขายต่อแล้วอะ
มาอุดหนุนเจ้เยอะเจ้ไม่เคยว่าข้าวก่อนเก้าอี้หายข้าวนี้มึงเอาเครื่องปั่นกูไปแล้วกูจะปั่นยังไง
ซาตาขอโทษมันติดมือมาตอนบินน่ะ
แล้วร้านน้ำปั่นที่ไม่มีเครื่องปั่นแล้วมันจะเป็นร้านน้ำปั่นยังไงอ้อยยังไม่เปิดไม่มีเครื่องปั่นขายให้ไม่ได้กลับไปก่อนไปกลับไป
เจ๊ ขอน้ำปั่นหน่อย ไว้ แย่จัง
เฮ้ยอยากฟังหมอลำให้กลับ
ก่อน
เอา
อ้าว
ไปก่อนหมอลำ
หมอลำ
ชี้หายแล้วก็
เจ้หมอลำ
หมอลำ
ขอหมอลำหน่อยเจ้
เดี๋ยว
หมอลำม่วน
กูขายน้ำปั่นค่ะแล้วเครื่องปั่นกูโดนเอาไปมือก็ยังมาขอหมอลำแล้วกูจะเอาที่ไหนไปให้เครื่องปั่นกูยังไม่มีเลย
นี่ซาต้าเอาเครื่องปั่นไปคืนเจ๊กันเลยนะ
ขอโทษทีเมื่อกี้ซาต้าเผลอบินเข้าลงจำนำไปอ่ะ
โอ้โหจบแล้วเครื่องปั่นกู
แต่ซาต้ามีครกกับสากอยู่นะเอาไปแทนก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ได้การต้องรีบเก็บตังค์หาตังค์ไปซื้อเครื่องปั่นใหม่เดี๋ยวนี้ดังนั้นสาลี่ได้ข่าวว่าตังค์เยอะนี่ขอไถตังค์ซื้อเครื่องปั่นหน่อยจ้า
ช่วยด้วย ช่วยสาลี่ด้วยย่า ย่า รีบไถเด็กอะ
สาลี่จ๋าดันแลสวย
ย่า
ลัมเบอร์
ไปไหนละสวยลัมเบอร์ทำงานกันเป็นทีมเป็นมิตรเลิศเลยโอเคได้ตังค์ซื้อเครื่องปั่นไปแล้วจ้า
อ้าว ลา ลา ช่วยด้วยเมียเจ๊ใจร้ายไถจังสาลี่
ร้านน้ำปั่นกลับมาพร้อมให้บริการแล้วค่ะเซเนียลอยากได้อะไรปั่นเป็นพิเศษไหมคะ
เยอะ นี่ไง นี่ไง ผมขอหมอลำปั่น
ไม่มีค่ะเจ
เอารีบตอบจังเลยวะ ผมขอน้ำแข็งปั่นที่หนึ่ง
โอ้นี่ไงน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งปั่นถ้าเจ้าน้ำแข็งปั่นเธอไปเอาน้ำเย็นล่ะคะฮัลโหลซาต้าเอ้ยเดี๋ยวมันนี่หว่าขโมยเครื่องปั่นตู
วิตายแล้วเจ้จำได้ด้วยเหรอผมลืมไปสนิทแล้วนะ
ร้านน้ำปั่นพร้อมให้บริการแล้วค่ะเชิญลูกค้าทุกท่านมากันเลยค่ะ
เฮ้ยพวกเรา อุดหนุน
อุดหนุน
เดี๋ยว
อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุน
กูว่าไม่ใช่ละ
เป็นไงบ้างเจ๊การอุดหนุนของพวกผม
เซก็จะตอบเหมือนเดิมว่าเป็นการอุดหนุนที่ค่อนข้างที่จะดีเจรับได้เสมอแต่ล่าสุดหมากูหายใครเอาหมากูไป
ครั้งนี้ไม่ใช่ซาตานะบอกไว้ก่อน
เดียนเหลือจะเชื่อเปิดร้านน้ำปั่นยังไงให้หมาหายซาตะมึงแน่นอนเลยจะหนีไปไหนเลย
โอ้ย โอ้ยเจ๊
มึงแน่นอนเลย
เนี่ยเจ้คนที่เอาหมาไปคือผมเองเลยเจ้โอเมนเองจ้า
เอาเฮ้ย เอา
กูตายนี่ความผิดมาก
โอเมนเล่นกูแล้วไงนี่ก็เล่นกูได้ดีก็จะไปไหนโอ้
ขอหมอลำหน่อยจ้า
เจ๊ขอหมอลำหน่อยเจ๊เจ๊ขอหมอลำหน่อยเจ๊
ยอย่านะเซเดียว เอาหมาแจ้คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอเมนเดี๋ยวเหอะ
เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยคืนให้ตอนเซเว่นปิด
โอ้แล้วชีวิตเจ๊นาตยาเนี่ยมันจะราบรื่นเหมือนคนอื่นไหมโอ้โหดู
เจ๊จ๋า เจ๊คิดถึงอุ้ย
ที่นางเจยุ้ยอะไปปล่อยเงินกู้เก็บดอกร่ำรวยดูตู้ต้องมานั่งขายน้ำปั่นแต่ละอย่างลูกค้ากูหัวจะปวดซะ
คิดถึง เจ๊จ๋าคิดถึง อุ้ยตัว
เจ
เหลือเกิน
๊
ลัม
ไป
ขอ
เบอร์
นะไม่ต้องเข้ามาเลยจี้ไก่ซาต้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำปลาปั่น
นี่ไงเจ๊เป็นการเอาคืนตอนต้นเกมที่ขโมยตังค์หนูให้หนูขอขโมยตะเกียบเจ๊ละกัน
เดี๋ยวนะสาลี่เจ๊เปิดร้านขายน้ำปั่นจะมีตะเกียบได้ไงอะลูก
อ้าวหนูไปหยิบของร้านไหนมาวะเนี่ย
คุณลูกค้าที่เคารพค่ะขอร้องเราว่าแล้วช่วยสั่งเมนูปกติเขา
ลัมเบอร์
เจ๊ขอหมอลำ
สักทีนะเซเดียวหยุดเถอะไอ้หมอลำปั่นน่ะมันมี
หมอลำโอ้ย
ได้ค่ะเจ๊ยา
ที่ไหนแล้วยิ่งฉีดเลยค่ะน้ำปั่นน่ะกินเขาโอ้โห
คราวนี้หนูสาลี่ไม่พลาดได้กางเกงในบ็อกเซอร์มาด้วยฮ่า
เดี๋ยวสาลี่เจ๊เป็นผู้หญิงจะใส่บ็อกเซอร์ได้ไงเล่า
อ้าวไม่ใช่ของเจ๊และของใครอ่ะ
อย่าว่าให้สาลี่นะมันกางเกงในหยาน
ไว้เดี๋ยว ป้องเลงเอาคืนมานะป้องเลงอย่าหายกางเกงในเกงในอยู่ไหนกางเกงในหานอยู่ไหนเซเดียวเห็นกางเกงในฉันไหมเซเดียว
โอ้ย โอ้ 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 ยีน่าเห็นเกงในผมเปล่ายีน่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเกงในพี่หยานหนูขอโทษหนูเอาไปจำนำแล้วอะ
ตีบ้านเดียนเลย
ฮะอ้าว
ตีให้มันแตกไปเลยไม่ไหวจะทนแล้วค่ะตู้เปิดร้านน้ำปั่นหมอลำเอ่ยเหล้าขาวเอ่ยน้ำประปาปั่นเอ่ยล่าสุดกางเกงในมันกางเกงในหยานด้วยเปิดร้านแต่ละครั้งลูกค้ามาอุดหนุนหมากูหายได้ยังไงเปิดร้านน้ำปั่นยังไงให้หมาตัวเองหาย
เนี่ยเดี๋ยวโอเมนคืนให้ตอนเซเว่นปิด
เก้าอี้หายเอ่ยตะเกียบหายเอ่ยแต่ไม่ใช่ตะเกียบร้านเจ๊มันไปเอาตะเกียบร้านใครมาก่อน
แล้วสรุปสาลี่ไปเอาตะเกียบร้านใครมาวะเนี่ย
พอกันทีกับร้านขายน้ำปั่นกลับไปทำงานกับโวคาดีกว่าค่าแรงชั่วโมงละ2 บาท
ทำงาน24 ชั่วโมงคุณได้มา48 บาท โอ๊ย
เฮ้ยโวขานไม่ถูกต้องเลยนะเนี่ยแบบนี้มันต้องมีการแจ้งตรวจสอบกันแล้ว
รุ่นนั้นตรวจสอบไม่ได้หรอก
เฮ้ยทำไมวะ
โอ้ยมันปีนเสาไฟฟ้าอยู่ตำรวจจะขึ้นไปตรวจสอบมันก็ไม่ได้
สุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะครับกับมหากาพย์เจนาตยากาดำร้านน้ำปั่นที่หมาหาย <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ารักถ้าชอบเนี่ยก็อยู่กันไปนานๆนะครับจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยครับผมสุดท้ายนี้ผมขอไปพักผ่อนก่อนนะครับผมรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ อ๋อแล้วทุกคนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะครับให้แจ่มใสมีความสุขอยู่ตลอดเวลาขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแบบนี้ไปนานๆนะครับผมรักทุกคนนะครับมา